โอเคนี่คือเบอร์เกอร์สไตล์ปากีสถานนะครับ แอปเปิลโลละ 12 บาท ที่นี่ก็บรรยากาศคนพลุกพล่านคนเยอะนะครับ เป็นแหล่งชุมชนที่ขายทั้งเครื่องอุปโภคบริโภค
ये चावल के मरस्से है, ये वाले, ये चावल के मरस्से।
เหมือนกับพิซซ่าบ้านเรา อารมณ์คล้ายๆกับยำบ้านเรา ส่วนตัวนี้จะเป็นก้อนของปานิปุรินะครับผม อารมณ์คล้ายๆกับไอติมหลอดบ้านเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านน้ำแข็งใสของปากีสถานนะครับผมก็ข้างหน้าจะเป็นร้านขายชา แล้วก็ขายอาหารนะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือแป้งปาราท่านะครับผม เราไปดูชากันดีกว่า Good evening ไวยันส่วนตรงนี้จะเป็นร้านค้าขายของชำของชาวปากีสถานนะครับผม signature ของปากีสถาน ปั้นเป็นเม็ดกลมๆ แล้วก็เอาไว้ที่ใต้เหงือก เตาอบโรตีนะครับผม ลักษณะเหมือนโอ่งโซนนี้ก็จะเป็นโซนขายผลไม้นะครับเพื่อนๆ โซนนี้เขาจะขายผลไม้นะ จะมีน้ำอ้อยปั่นด้วยนะเพื่อนๆ อยู่ถ้าเป็นบ้านเราก็อารมณ์คล้ายๆกับร้านขายของที่ระลึกนะ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูตลาดท้องถิ่นของปากีสถานนะครับผม ซึ่งผมจะพาเพื่อนๆมาดูร้านขายขนมแล้วก็ของหวานก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นขนมหวานนะครับผม
जलेबी,
จาเลบี this side what is this?
शक्करपारा।
ชักเกอร์ปาร่านะครับผม ส่วนตัวนี้จะเป็น
ये चावल के मरस्से है, ये वाले, ये चावल के मरस्से।
อาลาวาอาลาวานะครับ this side
ये मरस्सा, ये भी मरस्सा है, सूजी मैदे का। ये पकवान है, पकवान।
พักกวาน
हाँ जी, पकवान।
What is this?
ये बूंदी है, बूंदी खाने वाले।
บุนดี
हाँ जी,
บุนดี
हाँ जी।
อ๋อเฮ้ย อันนี้เหมือนพิซซ่าเลยครับ เพื่อน
ये नान है आलू वाला, आलू बेसन वाला,
ๆ ฮะ
आलू बेसन वाला नान है ये।
โอ้ เหมือนพิซซ่าเลยครับ เหมือน I can touch อ๋อ
VIP VIP है।
ก็เหมือนจะเป็นแผ่นแป้งแล้วก็
टमाटर, हरी मिर्च।
มะเขือเทศมันฝรั่งนะครับ แล้วเขามานำไปทอดนะครับ เหมือนกับพิซซ่าบ้านเรา ส่วนตัวนี้นะครับ คือผักทอด ผักชุบแป้งทอด ตัวนี้น่ากินมากเลย This is samosa อันนี้เป็นซาโมซ่านะครับผม โอเคบายัน thank you. This is the same.
Same.
อันนี้ก็คือชาร์ตนะครับผม ชาร์ตก็คือเขาจะเอาพวกผักแล้วก็พวกของทอด มามิกเซอร์รวมกันกับพวกมามิกเซอร์ร่วมกันกับน้ำสลัดเขานะครับผม อารมณ์คล้ายๆกับยำบ้านเรา ส่วนตัวนี้จะเป็น ก้อนของปานิปุรินะครับผม โอเค ส่วนโอเค ส่วนร้านนี้นะครับ ก็อารมณ์คล้ายๆกับไอติมหลอดบ้านเรานะครับ Can you shoot here? คล้ายๆกับไอติมหลอดบ้านเราตามงานวัดนะครับ พอเขย่าก็จะเป็นแท่งขึ้นมา
50 की एक 70 की।
อ๋อ บายัน name what is this?
ये
नाम क्या है?
मोहम्मद शफा।
नहीं नहीं, इसका नाम क्या है?
कुल्फी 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 खोए वाली।
อ๋อ อันนี้จะเป็นคล้ายๆไอติมบ้านเราเลยนะครับ How much?
ये 70 की है, छोटी 50 की।
70 รูปีก็ประมาณ 10 บาทนะครับผม ประมาณ 10 บาท What is it flavor? อ๋อ จะเป็นรสนมนะครับรสของนม โอเค ก็ทำให้เราคิดถึงไอติมที่งานวัดบ้านเรานะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าต่อดีกว่า ฮัลโหล อันนี้ก็คือชาวบ้านเขามาขอถ่ายรูปด้วยนะครับผม Say hello โอเค อันนี้ก็จะเป็นร้านน้ำแข็งใสของปากีสถานนะครับผม เขาก็เริ่มหมุนแล้ว อันนี้จะเป็นน้ำแดงนะครับ ซึ่งน้ำแดงตัวนี้กลิ่นจะเหมือนเขาเรียกอะไรนะ ถ้าบ้านเราเขาจะเรียกคล้ายๆกับมดแดง มดแดงโดนทับนะเพื่อนๆ
स्टिक में बनाएंगे गिलास में? स्टिक में, गिलास में?
ग्लास में बनाओ। स्टिक वाला बना दें, वो वीडियो में दिखाइए। स्टिक वाला बना के बाद में ग्लास में डाल दीजिएगा।
เขากำลังปั่นละ โอ้ ปั้นแล้วครับผม เขากำลังปั้นแล้วก็เอาไม้มาจิ้ม
ਫਿਲਮ ਬਣਾਉਣ ਦੇ ਪੈਸੇ ਦਿਓ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗੋਲਿਆਂ।
น้ำมาจิ้มเสร็จแล้วก็เอาเกลือโรยนะครับ
ਫਿਲਮ ਬਣਾਉਣ ਦਾ।
อ๋อ แล้วก็จะเอาคล้ายๆน้ำเฮลซ์บลูบอยนะ คล้ายๆน้ำเฮลซ์บลูบอยละบ้านเรามาราด นี่นะครับผมเพื่อนๆ จะเป็นไอติมน้ำแข็งใส อ๋อ ต้องจับแบบนี้ โอเค ต้องจับแบบนี้นะ แล้วก็ โอเค อันนี้ราคาอยู่ที่ 50 รูปีนะครับ ก็ประมาณ 6-7 บาทไทยนะครับผม
साइड पे हो जाओ।
โอเค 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 one minute you can one minute
मुझे पैसे दे दो।
โอเค
साहब।
मुझे दे दो, मुझे दे दो।
อ๋อโอเค What is your name again?
Me name Ali.
What is your name?
Ali.
Ali. Okay, thank you.
Side ते होण देने तुसी खा सकदे सी।
ครับเพื่อนๆครับ อันนี้ก็คือเบอร์เกอร์สไตล์ปากีสถานนะครับ ก็คือจะมีขนมปังแล้วก็จะเป็นเนื้อจี่แล้วก็สับๆตามด้วยกะหล่ำปีแล้วก็ตามด้วยกะหล่ำปีแล้วก็หอมแดงนะครับ ตอนนี้เขากำลังจะเจียวไข่อ๋อ อันนี้ใส่ซอสพริก เอ้ย น่าจะเป็นซอสมะเขือเทศครับ อ๋อ เอาไปจุ่มแล้วก็เอามาจี่นะ หอมหอมเหมือนไข่เจียวบ้านเราเลยอะครับเพื่อนๆ ไปชั้น this samosa ไอมัสลา
Red chilli.
ฮะ
Red chilli.
Red chili อ๋อ อันนั้นคือพริกป่นแดงนะครับ แต่ไข่เจียวเขาพองดีมากเลยเพื่อนๆ เป็นแผ่นดีมากเลย อาจจะด้วยเพราะว่ากระทะเขาใบใหญ่อะนะ โอ้ใส่เยอะเหมือนกันนะเนี่ย นี่คือเบอร์เกอร์สไตล์ปากีสถานนะครับ โอ้หอมน่ากินมากเลยเพื่อนๆ ใส่ครีมแล้ว ยังไงต่อ โห หอมน่ากินมากเลย ตัดเหมือนเดิม แล้วก็เอามาวางประกบ จีอ๋อ ก็ทำเหมือนเดิม โอเค โอเค thank you ไบยัน อันนี้ก็จะเป็นรถขนส่งนะครับ สาธารณะของเขา อันนี้ก็คือสภาพบริเวณชุมชนนะครับผม ตรงนั้นก็จะเป็นร้านขายกับข้าว แล้วก็จะมีร้านชำด้วย เพื่อนอันนี้จะเป็นร้านขายกล้วยนะครับผม ลักษณะจะเรียวกว่ากล้วยน้ำว้าบ้านเรานะครับผม บายัน what is it what is
Bananas.
banana?
Yes.
อ๋อ
Very beautiful bananas.
อ๋อ banana how much?
100. 100.
100 ก็อยู่ที่12-13 บาทต่อหวีหนึ่งนะครับผม โอเค thank you บายัน
Okay.
เดี๋ยวเราไปเจอกันร้านข้างหน้าเลยครับผม เหมือนผมจะเห็นร้านขายยาด้วยนะ แล้วก็ข้างหน้าจะเป็นร้านขายชา แล้วก็ขายอาหารนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาลองชมกัน อันนี้จะเป็นร้านขายยานะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นร้านอาหารนะครับ ซึ่งมีชามา ซึ่งเขาจะขายชาด้วย ร้านนี้ผมเคยมาชิมแล้ว ก็รสชาติใช้ได้เลยครับ ตรงนั้นเขาจะปั้นโรตีสดๆนะครับเพื่อนๆ แล้วก็บายัน I can shoot video ตรงนี้นะครับ What is this บายัน ปาราท่า อันนี้ก็คือแป้งปาราท่านะครับผม เดี๋ยวเขาจะปั้นแล้วก็ค่อยเอาไปทอดนะเพื่อนๆ เพื่อนๆดูวิธีการเหวี่ยงโรตีเขานะ คล้ายๆกับที่เขาทำอยู่ที่บ้านเราหรือเปล่า ลองดูนะครับเพื่อนๆ Special ผมคิดถึงตอนที่ผมทำกะหรี่ปั๊บเลยนะครับม้วนๆลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวน่าจะมีชาด้วยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูชากันดีกว่า Good evening บายัน บายัน what is this? This is chai ใช่ อันนี้จะเป็นชานมควายนะครับเพื่อนๆ ก็คือโอ้เขาต้มไฟแรงมากเลย โอ้เขาเปิดไฟให้ด้วย thank you ใส่ชาลงไปแล้ว ใส่ชาลงไป โอเค กาวะ <laughs> I know กาวะ green tea green tea กาวะ เนี่ยเขาจะมีฟิลเตอร์กรองด้วยนะครับเพื่อนๆ กรองไม่ให้พวกเศษใบชาตกลงไปในกาน้ำนะ ในกาน้ำชา กาวะ ใช่ใช่
No kawa,
No
दूध पत्ती।
ดุด
दूध पत्ती।
อ๋อเขาเรียกว่าดุดปตีนะครับ
No kawa, kawa.
อ๋อ
Your YouTube channel?
Thailand.
Thailand. YouTube channel?
Yeah. Thailand YouTube. โอเค โอเค ส่วนตรงนี้จะเป็นร้านค้าขายของชำของชาวปากีสถานนะครับผม ก็จะมีสินค้าคล้ายๆกับของบ้านเราอ่ะนะ ก็จะมีพวกสินค้าอุปโภคบริโภคนะเพื่อนๆเขาเรียกอะไรนะ แฟบเขาเรียกผงซักฟอกแล้วก็ครีมนวดผมยาสระผม ไข่ไก่ แล้วก็พวกน้ำอัดลมนะครับผม อย่างเซเว่นอัพโค้กเป๊ปซี่ น้ำผลไม้นี่ก็มีนะครับผม แล้วก็ขนมก็จะมีหลากหลายเลย เลก็มีนะครับเพื่อนๆ นี่เลน่าจะเป็น signature ของปากีสถานนะรสมัสซาล่านะครับเพื่อนๆ ส่วนรสชีสเนี่ยรสชีสอร่อยมากที่นี่รสชีสอร่อยมาก ด้านในก็จะมีนมนะครับผม นมที่เป็นแบรนด์ local นะ แล้วก็จะมีเครื่องปรุงต่างๆมากมาย ขนมลีโอเหมือนบ้านเราก็มีนะ ขนมลีโอพวกคุกกี้พวกอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคุกกี้ที่เนี่ยเขาทำดีมากทำถึงมากเพื่อนๆทำอร่อยมาก ราคาไม่แพง ตกอยู่ห่อละประมาณ4 บาท 5 บาทนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นsignature ของปากีสถาน So here what it is?
नसवार।
นัสวาดนัสวาดนะครับนัสวาดก็คือเขาจะปั้นเป็นเม็ดกลมๆ แล้วก็เอาไว้ที่ใต้เหงือกเอ้ยใต้เหงือกนะ เขาบอกว่าที่เคยถามนะครับเขาว่าคล้ายๆกับการสูบบุหรี่อะนะนั่นเหมือนโอเค bye thank you อันนี้ก็คือกระทะทอดคาบับ อันนี้เป็นกระทะทอดคาบับ คาบับนะครับผม ฮะ
चपली कबाब, कबाब कबाब।
คาบับอ๋อซึ่งกระทะใหญ่มากเลยนะเพื่อนๆดูขนาดของกระทะใหญ่มาก แล้วก็เขาเหมือนจะเป็นเนื้อทอดแล้วก็มีเขาเรียกอะไรมะเขือเทศนะครับผมอยู่ตรงกลางด้วย เดี๋ยวเขาจะเอาไปกินยังไงอ่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโอ่งเผาโรตีนะครับผม This is โรตี or chapati โรตีนี่จะเป็นเตาอบโรตีนะครับผม ลักษณะเหมือนโอ่งบ้านเราเลย อยู่ข้างล่าง อารมณ์ข้าวแกงบ้านเราเพื่อนๆโซนนี้ก็จะเป็นโซนขายผลไม้นะครับเพื่อนๆ ก็จะมีทั้งพวกแอปเปิลแล้วก็กล้วย มีมะม่วงด้วยนะเพื่อนๆโซนนี้เขาจะขายผลไม้นะ จะมีน้ำอ้อยปั่นด้วยนะเพื่อนๆอยู่ข้างหลังผม เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูองุ่นที่นี่นะ Hello This is your shop Your shop This your shop เพื่อนมาดูองุ่นที่นี่ครับองุ่นที่นี่เขาจะปลูกเองนะเพื่อนๆ ก็คือจะไร้สารเคมีนะ เป็นองุ่นที่เก็บมาสดๆนะครับ น่ากินมาก วายัน how much per kg
कितने का 1 kg?
This 400.
โลกิโลละ400รูปีนะครับถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณโลละ50 บาทนะเพื่อนๆประมาณโลละ50 บาท อู้แอปเปิลเขาลูกโตมากเลย How much
100.
per kg?
1 kg 100.
Oh my god ถูกมากเพื่อนๆแอปเปิลโลละ12 บาท หอมมาก อันนี้คือเขาปลูกมาจาก ชาวสวนของที่นี่นะครับเขาถึงได้ราคานี้ แอปเปิลโลละ12 บาทเพื่อนๆ โอ้ ราคาไม่แพงครับ ราคาที่ย่อมเยามากเลย เดี๋ยวเราไปดูร้าน เครื่องปั้นดินเผากันนะครับผม ซึ่งเขากำลังจะเปิดแล้ว อยู่ฝั่งนั้นนะเพื่อนๆ ก็ที่นี่ก็ บรรยากาศคนพลุกพล่านคนเยอะนะครับ เป็นแหล่งชุมชนที่ขายทั้งเครื่องอุปโภคบริโภค แล้วก็เครื่องใช้ต่างๆนะ มีผักมีผลไม้ร้านค้าร้านชานะครับเพื่อนๆ แล้วก็จะมีร้านเสื้อผ้าด้วย อารมณ์คล้ายๆกับ ตลาดนัดบ้านเราอ่ะนะเพื่อนๆเราก็มาถึงร้านขาย เครื่องปั้นดินเผาแล้วนะครับ ก็ที่นี่จะไม่ได้มีเครื่องปั้นดินเผาอย่างเดียวนะเพื่อนๆถ้าเป็นบ้านเราก็อารมณ์คล้ายๆกับร้านขายของที่ระลึกนะ ก็มีทั้งเครื่องปั้นดินเผามากมาย มีทั้งหม้อ นี่แก้วใส่น้ำนะเพื่อนๆ แก้วใส่น้ำ ไว้ใส่น้ำกิน สวยมาก ส่วนข้างในก็จะเป็น ของที่ระลึกต่างๆนะเพื่อนๆ อันนี้เป็นที่ขัดอันนี้หรือเปล่า นี่เครื่องปั้นดินเผานะ นี่จะเป็นที่ขัดตัวหรือเปล่า ทำมาจากเครื่องปั้นดินเผานะครับ ครีเอทีฟมาก โอเค Inside have something ก็จะเป็นทั่วไปนะครับเพื่อนๆ โอเค โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะไปตลาดอื่นๆ ที่หลายๆช่องเขายังไม่ได้ไปกันนะ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปรับประสบการณ์ใหม่ๆของปากีสถานนะครับผม โอเค ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามช่องวิศวกร เพนจรด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ